สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า ดูนะคะวันนี้ เปิดคลิปด้วย เก็บเห็ดเลยนะคะ นี่โอ้โหแบบ ทำไมดอกยังเล็กอยู่เลยเนาะ งงเหมือนกันค่ะ เขี่ยเขี่ยเอาเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่เก็บนะคะ <laughs> มาเก็บกันแบบยาวๆเลยจ้า พี่อะ ปาดขาแม่ ขาอวบขนาดเลยจ้ะ อวบเกินจ้า โอ้ยนี่ โอ้ย มันคือสิไหวแล้วบ่เนาะ ออกน้อยเดียวนึง มันก็เพิ่งออกหรือเปล่าจ๊ะ เพิ่งออกหรือเปล่าทำไมลูกแค่นี้ เป็นอย่างคือออกดอกหน่อยๆนึงเออ มันสิเบิดแล้วล่ะค่ะขออนุญาตเก็บไปเด้อจ้ะ พุ่นนะ พุ่นเด้อ เพิ่งแต่ออกหรือว่ามันสิไหวเนาะเออ บ่หูดอะค่ะเก็บไปก่อน พุ่นนะ ค่อยๆเก็บไป ป๊าด ว่าจะกลับบ้านแล้วนะเมื่อกี้ ดูแล้วเหมือนไม่มี <laughs> ว่าสิเมื่อบ้านแล้ว พอดีมาเจออันนี้เนาะเก็บจักน้อยละ พุ่นนะ เนาะ งามแท้ อันนี้เอาอยู่บ่นี่ เบิ่งนะ ได้บ่เนาะ <laughs> พอได้อยู่จ้ะ โอ้อยู่ข้างในบ่เอาบ่เอาบ่เอาเก็บยาก เก็บยากหลาย พุ่นนะ หลายอยู่จ้ะ โอ้ยเนาะ กำลังสิว่าสิเมื่อบ้านอยู่ มันมักพอจังสิแหละย่ามเฮาสิเมื่อบ้านนี่ แวะสักก่อนเพิ่นเด้โอ้ยเละเบิด โอ้ยเสียดาย <laughs> ไปไปกับเรานะจ๊ะ ดู ได้หนึ่งฝ่ามือจ้ะ เดี๋ยวกลบก่อนนะจ๊ะ นี่คือเห็ดมะนาวจ้ะ เห็ดมะนาวแต่ว่ามันแก่มากแล้วอะค่ะ แก่มากแล้วไม่เอาไปจ้า โอ้ เก็บเห็ดเหลืองไปเรื่อยๆค่ะ ได้แต่หวังในใจว่าได้เห็ดเห็ดดำเนาะมือนี้เนาะ เป็นอีหยังก็เห็ดดำหลายปานนั่น <laughs> โอ้โห งามจ้า อยู่ใต้มอสเลยนะเนี่ย โอ้ยทุกท่านจ้าสวยงามจ้ะเบิ้งขา สวยจ้ะ
Krax.
ฝรั่งมาช่วยเก็บทุกท่าน ฮะ hittar du den också? Du kan gå runt där.
Jag kan gå. Det kan inte.
อือหือ โอ้โห สวยจัง เดี๋ยวให้ฝรั่งมาเก็บเอาใส่ตะกร้าตรงนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ เก็บยากแต่ก็ยัง จะเก็บอยู่นะคะทุกท่าน <laughs> ฝรั่งบอกว่าฉันยังไม่ถึงตรงนี้เลย ฉันต้องคลานอีกเยอะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยมาก ดูเขาหลุดแล้วนะคะนั่น
Har du plockat dem här redan?
ไหน
Varför ligger de upp och ner på då?
Det kanske de tillräckligt växa så de går av.
Ja.
ฝรั่งสงสัยว่าทำไมมัน กองแบบนี้ โห สามดอกแต่ก็งามงาม
Ja, lite.
โอ้โหดูสิคะ คือ เฮ้ย นี่ค่ะ เก็บค่ะ เก็บอย่างเดียว <laughs> อืมเขาหนาว เห็ดหนาวแล้วพี่น้อง โอ้โห ฮะ
Du hittar en där.
หิว อ๋อสวยฉ่ำเลยจ้ะฉ่ำฉ่ำ เอเดยิฟติกสวัม เขาบอกว่าเห็ดพิษทางนู้น อืม โอ้โหงาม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 จ้ะ งามหลายเด้อ งามจ้ะงาม เพีย งามหลายจ้ะ กล้องเคลื่อนที่แรงขออภัยเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาอีกแล้ว มาเก็บเห็ด กันอีกแล้วจ้า โอ้ยเนาะ ฉ่ำมากจ้ะ อันนี้ต้องตากเลย เนี่ยต้องผึ่งลม ผึ่งลมก่อนเพราะว่าเปียกมากเลย ดูค่ะ เปียกหมด เก็บไปนี่ต้อง รีบทำความสะอาดแล้วก็ต้มเลยค่ะแบบนี้ ต้มเนาะ ต้มให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ เอาแช่แข็งเลยค่ะ อันนี้จะไว้ ค้างคืนไม่ค่อยได้นะคะ ทุกท่านจ้าดูนี่ค่ะ ว้าว สวยจ้ะ นี่ สวย สวยจังเลยจ้า นี่เน้นๆเลยจ้ะ พูด ดูนะจ๊ะ อือหือ ว้าว ว้าว นี่ค่ะ มือเดี่ยว มือเดี่ยวก็เฟี้ยวได้ สวยๆนะจ๊ะ ดู เข้ามาอีกก็เจออีกนะจ๊ะทุกท่านป๊าดแม่ งึดหลาย โอ้โห นี่ดูดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ แล้วเดี๋ยวไปปิดตรงนี้นิดนึง นี่ <laughs> ปิดปิด โอ้โห ดูสิคะ ว้าว โอ้โห ดูค่ะ อือหือ ดู คลานนะคะ คลานเก็บจ้ะ ดูข้างๆมีไหม เจ๊ว่าเจ๊จะมาเอา เออเห็ดไอ้นี่เห็ดดำทุกท่าน จะมาเอาเห็ดดำเนาะ โอ้ดูค่ะ โอ้ เสียง เบิ่งแน่น่ะ งามจ้ะ เจออีกแล้ว ว้าย สวยจังค่ะ นี่เก็บมาได้สวยมากเลยค่ะ คือ โคนเขาหลุดอยู่ในนี้นะคะ เชื้อส่วนมากจะอยู่ในนี้เลยค่ะ ช่วงนี้เนาะไม่ต้องแบบ เวลาเราถอนไปอ่ะอุ้ย เชื้อไม่ค่อยติดไปอุ้ยอันนี้เอาไว้นี่นะคะ ไม่ค่อยสวย อันนี้ได้บ่อันนี้บ่ได้เนาะอันนี้อันนี้ เก็บไว้นี่เนาะดูเบิ้ง นั่นอันนั้นก็บ่เอาไป โอ้โหดอกนี้งามค่ะ งามสง่า ได้สามดอก งามสง่าป๊าดเบิ้งแน่ นี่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 เห็ดดำ นี่ดอกจังสีเลยงามค่ะ กำลังแบบว่า หนุ่มค่ะ ทุกท่านดูสิคะ ทุกท่านจ๋า เดี๋ยวเรามาจบคลิปนี้ด้วย เห็ด เหลืองคือเห็ดมันปูนั่นเองนะคะ เนาะ ดู <laughs> เยอะมากค่ะเดี๋ยวเรามาจบกันด้วยคลิปนี้แล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวเก็บกันเลยจ้า สะออนไลน์จ้า เก็บกันค่ะค่อยๆเก็บเนาะขออนุญาตค่อยๆเก็บนะจ๊ะ เน้นๆ เน้นๆจ้ะ <laughs> โอ้ย เจ๊ก็มีแต่แบบว่าค่อยๆเก็บจ้ะ เด้อ ยิ่งเดินยิ่งเจอนะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อขอวางทางนู้นก่อนจ้ะ นี่ ขอวางทางนั้นก่อน ขออนุญาตเอ่อเก็บแล้วก็ วางให้ดูเนาะ <laughs> ถูกใจมากเลยค่ะตอนแรกอะเจ้เห็นดอกนี้ดอกเดียวค่ะ ก็เลยว่าจะลงมาเก็บเอาดอกนี้เพราะว่ามันสวยเนาะ แต่ปรากฏว่า พอลงมาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากค่ะ เป็นยังไงมั่งคะคลิปนี้ เจ๊จัดแบบว่าตอนแรกๆเนี่ยเงียบๆเนาะให้ฟังกันยาวๆแล้วก็ ขออนุญาตสวัสดีตอนท้ายคลิปนะคะ เออ <laughs> เพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะฟังเสียงธรรมชาติเนาะ อย่างเงี้ยก็อยากจะจัดให้แบบ ให้ถูกใจหลายหลายๆคนเลยค่ะ เนาะ ถ้ามีโอกาสก็สิจัดให้จังซี่ละจ้ะพี่น้องค่ะ เนาะ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจน้ำเด้อจ้าเด้อ ฝากกดถูกใจให้น้ำเด้อจ้าเด้อ <laughs> โอ้ย เปีย เปียบ่ได้ตัดขาไปเลยจ้ะบ่ต้องเลยหน้านี้เนาะ หน้านี้มันโอเคจ้ะ เพราะว่ามันมันมันคือสิว่า มันเสือมันติดอยู่ในนั้นแล้วอะค่ะในในในโคนมันจังสินะเพียเบิ่งแน่ บ่มีหยังติดมาเลยจ้ะเบิ่งแน่น่ะ มีแต่หญ้าเสือเพิ่นก็อยู่พี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเพิ่นก็ ขึ้นมาคือเก่า ใส่สิเบิ่งเด้ ใส่สปอมันอยู่เพียอยู่ในนี่แหละจ้ะเก็บไว้ ไปค่ะเก็บต่อ อาจจะย้าย กล้องแรงนะคะแต่ว่า อยากจะถ่ายให้เบิ่งแบบว่า จังสี่เลยแบบจวดๆจ้ะ <laughs> ว่าต้องตกใจบ่ะค่ะบางคลิปเจ๊ก็สิเฮ็ดเป็นแนวแบบ ธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติไป อุ้ยเนาะ เน้นๆไปจ้ะคุณนะ สีสันค่ะคุณนะ งามเบิ่งแน่ คุณนะ คุณนะ กุ้มเดี่ยว เดี๋ยวด้วยค่ะขอหัน ขอหันเจ้าของจักหน้อยจ้ะ เพื่อไปเก็บกลุ่มนู้นป้าดพี่น้องคอยเห็นอีกแล้ว คอยเห็นอีกแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่ง พูนใส่ละ ใส่อยู่พูน โอ้แนมบ่เห็นดอกค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เก็บกลุ่มนี้แล้วก่อนจ้ะ อันนี้ขออนุญาต เอ่อ เก็บ มาร่วมกันให้เบิ่งก่อนได้จ้ะ เดี๋ยว ขัดใจผู้ใดก็ต้องขออภัยเลยจ้ะ